ค่ะวันนี้เรามาเที่ยวงาน วิถีไทยกระตุ้นเศรษฐกิจ
งานวัด
ชุมชนเขตบางกอกน้อย เดี๋ยวเราตามกันไปเลย ตามทับทิมกันไปเลยค่ะ เราเดินกันมาจากคอนโด ใช่ไหมคะ เหนื่อยนิดนึงแต่ก็ใกล้จะถึงแล้ว ตามไปกันเลย ตอนนี้ถึงแล้วเขาจัดงานบริเวณหน้าแมคโคร
ค่ะ เชิญเลยนะคะพี่จ๋าถ่ายรูป
เรามาถึงงานแล้ว เขารอดูลิงกัน จะมีการแสดงลิงด้วย นี่มีให้ลูกกระต่ายด้วย
จะถ่ายรูปภาพบรรยากาศในงานนะคะ ลงที่ Facebook นะคะแฮชแท็กตลาดย้อนยุค12ให้เราหน่อยนะคะแค่นี้ก็
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนแนะนำตัวละคร วันนี้เราใครเป็นพระเอกใครเป็นนางเอกนะครับ ตัวละครพร้อม โชคดีเลยถ้าเขารับได้ตบมือให้เขานะครับแสดงว่าเก่งอย่างนี้ถ้าเกิดนับ1 2 3ว่าง เอาไปวางให้ก็ไม่เอาเอาไปยื่นให้ก็ไม่รับต้องโยนให้รับเอามาชมครับ นับ1
หมูยอ
ยกเลยนะ 1ตอนนี้เปลี่ยน
กินข้าวไหม กลับแล้วเหรอ
ขอบคุณครับนี่คือความสามารถของพระเอก เอาละครับต่อไปเลยครับ ปกิจจะทำการกระโดดลอดบ่วงมีด อันนี้ครับผมเป็นบ่วงมีดแหลมคมอันตรายไม่เคยมีใครพลาดได้ถึง2 ครั้งสาเหตุเพราะว่าเขา เก่งครับ เพราะว่าเขา
อ่า
เก่ง เอามาชมครับลิงกระโดดลอดบ่วงมีดความสามารถของปกิจโช
บ้านเลยลูก มันกินจนอิ่มแล้วมั้ง
กิจโชบ่วงมีด
เนี่ยพิมพ์ยิ้มหน่อย
เท่งจ้าเท่งจ้าจ้าเท่งเท่ง น้องๆซะหน่อย เดี๋ยวอาสาสมัครมาข้างหน้าหน่อย
ถือไว้เลยถือไว้เลยไม่ต้อง
ผมมีเชือกเส้นหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาเชือกมัดมือ
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ